โอเค วันนี้ครูจะมาพาเล่นเกมถอดรหัส อันนี้เกี่ยวกับหมวดของผล
ไม
ไม้ ผลไม้อันแรกคือ
้
สับปะรด
สับปะรด
สับปะรด อะไรอีก
มะม่วง องุ่น ทุเรียน
ฝั่งนั้นเห็นไหมคะ
แตงโม
ขยับออกไปอีกได้ไหมเออขยับไปอีกนี้
กล้วยแล้วค่ะ
แตงโมแล้วอะไรอีก
ส้ม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล กล้วย
กล้วยภาษาอังกฤษบอกว่าไงคะ
บานาน่า
banana อันนี้คือหมวดของผลไม้ ต่อมาเป็นหมวดของ คนของคนอันนี้ใครเอ่ย
ปลา
ตา ตาหรือปู่ก็ได้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้
ผู้ชา
ชาย
ย อันนี้ใครคะพ่อ พ่อ
อา
อันนี้เป็นใคร
พี่ชาย
พี่ชาย อันนี้ต้องเป็นใครนะเป็นฉัน
น้องชาย
ฉันนี่คือเด็กหญิงหรือเด็กชายคะ
เด็กชาย
เด็กชาย อันนี้ใครคะ
แม่
แม่ มอแอแม่ไม่เอกแม่
แม่
อันนี้คุณ
ยา
คุณยายกับคุณย่าเป็นผู้หญิง อันนี้ใครคะ พี่ใครคะ
พี่สา
พี่สาวพี่สาวนะคะออมสินเห็นไหม
ว
อันนี้เป็นใครคะ เป็นใครคะ เป็นฉัน ฉันซึ่งเป็นผู้หญิง อันนี้คือหมวดบุคคล หมวดบุคคลนะคะ แล้วก็มีคำว่า ทอ อี ที ไม่เอก ที่ ที่ไหน ที่ตลาด มีคำว่าที่ตลาดกับคำว่าไปอะไร
ไป
ไปซื้อ
ตาม
ไปอะไรครับไปซื้อ
ไปซื้อ
จะให้ดู อันนี้คือคือเป็นบุคคลก่อน มีพี่ชาย
ใช่
อันนี้อะไรคะส้ม
โพ่อ
ไว้ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้อะไรคะแอปเปิ้
แอปเปิ้ ล
ล
ทุเรีย
ไหนใครชอบกินทุเรียน
น หนู
โอ้ น้องทีขยับมานี่มันมองไม่เห็น ขยับมา
ครับครูครับหนูเคยกินทุเรียนแล้วค่ะ
อันนี้ อ่ะ นักเรียนรู้จักแล้วมันมีคำว่าที่ตลาด คำว่า
ไปซื้อ
ที่ตลาดจะไปซื้อ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่ อ้าวไม่อยู่แล้ว ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว นี่ อ้าว อ้าว อย่านะ เอออ่ะ อยู่แล้ว อ่ะ อยู่แบบวิววิวอ่ะ มีเยอะแยะเลย มีทั้งคน มีทั้งคำพูด แล้วก็มีทั้งผลไม้ คำพูดมีคำว่าไปซื้อกับที่ตลาดใช่ไหมคะ
ไป
มีกี่คำ มีกี่คำ
ส
มีสองคำครูกำหนดให้
อง
ทีนี้ครูจะให้เล่นเกม ครูจะให้แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ
สา
สามคน
ม
อ่ะ เด็กๆแบ่งกลุ่มนะคะ
ได้
ได้ยังคะ ได้แล้วนั่ง เป็นกลุ่มหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันเด็กๆหันหน้าเข้าหากันอะดูซิวางเรียงบนหน้าตักกลุ่มตัวเองว่ามีอะไรบ้าง อ่า วางเรียงลงวางลงหันหน้าเข้าหากันซันเดย์มาหาเพื่อน อ่ามีอะไรบ้างเอ่ย มีน้องพลอยได้อะไรน้องเพลงได้อะไรบ้าง
ผู้หญิง
ได้ผู้หญิงอะไรผู้หญิงคือใครคะน่ะ
แม่
แม่ได้แม่เหรอคะ อ่าช่วยกันดูแตงโมได้อะไรเอ้ย ไหนคะไข่มุก แตงโมไข่มุกได้แตงโม ได้ไปตลาดด้วยอ่ากลุ่มน้องพลอยได้อะไรบ้างครับซันเดย์ได้อะไรบ้าง
ได้ผู้
ได้ผู้หญิงคือใครล่ะผู้หญิงน่ะใครคะน้องพลอย ใครผู้หญิงผมงอกๆอ่ะ หัวขาวๆอ่ะย่าซันเดย์ได้อะไรเอ่ย ได้ผลไม้อะไรครับ หื
ส้ม
ส้มกับอะไรเอ่ย
กับม่วง
กับมะม่วงน้องทีโอ้โห มีอะไรบ้างที่ตลาดกับคำว่าอะไรคะ ไปซื้อมีผลไม้อะไรบ้างในกลุ่มนี้ มีอะไรบ้างแตงโม มีสับปะรด มีอะไรอีกมีอะไรอีกธิดา แอปเปิ้ลมีพี่สาว อ่ะทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกม Are you ready? อ่ะถ้าพร้อมแล้วปรบมือสามครั้ง อุ้ยสามครั้ง อ่ะปรบมือห้าครั้งเป็นจังหวะ กันเลยดีกว่า อ่ะ
ตัวรหัส
ครู ให้กลุ่มไหนกลุ่มไหนพร้อมแล้วยกมือขึ้นโอ้โหกลุ่มนี้เร็วที่สุด
ไปซื้อ
โอ้ยคุณครูจะให้หนู
ยกมือ
เอาแผ่น
มา
ที่เป็นตัวบุคคลมาวางหนึ่งแผ่นให้มาคนเดียวใครก็ได้ที่เป็นคนมาน้องเพลง
ผู้หญิง
มาคนเดียวค่ะเอามาเลยน้องเพลงวางเลย น้องเพลงวางเลยวางเลย ใครคะน้องเพลงอันนี้อ่ะเด็กๆ
อะไรพลอย
ปิดดูลูก อันนี้
โอ้ยทำอะไรล่ะเนี่ย
อ่ะ แม่
พลอยพลอยจะได้
อ่ะ อ่ะแม่อยู่แล้วอ่ะต่อไป ถ้าเป็นแม่ครูถามว่าแม่ ต่อไป คุณแม่พร้อมแล้วยกมือ
นุช
แม่ แม่ทำอะไรแม่ทำอะไรอ่ะกลุ่มนี้เอามาต่อโอมแม่ทำอะไร ฮะ
ใคร
อ่ะโอเคกลุ่มไหนพร้อมแล้วยกมือขึ้น น้องพลอยอ่ะดูกลุ่มพลอยเตรียมตัวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมายังไม่บอก แม่ไปซื้อไปซื้อไปซื้ออะไรสักอย่าง
ไปซื้อ
จะเอาอะไรใส่ตรงนี้ อ่ะกลุ่มพลอยมาวางไม่ไม่ไม่กลุ่มพลอยกลุ่มพลอย ไปซื้อที่ตลาดเหรอคะไปนั่งอะไรไปซื้อที่ตลาดอะไร
ไป
กลุ่มไหน พร้อมยกมือ อ่ะ คิดว่าเพื่อนวางถูกไหม เพื่อนวางถูกไหม
ไม่
ทำไมไม่ถูกอ่ะเพลงบอกเพื่อนสิต้องเอาอะไรใส่ก่อน
ต้องเอาผลไม้
เยี่ยมอ่ะมาดูสิกลุ่มนี้มาจัดการดูสิเร็วให้เพลงมาดิเพลงมาอ่ะให้น้องเพลงมาเพลงบอกว่าเพื่อนใส่ไม่ถูก เพลงก็เลยจะสลับโดยการเอาอะไรใส่ก่อนผลไม้แล้วเอาคำว่าตลาดใส่ตรงไหนเพลง ที่ตลาดอ่ะทีนี้เรามาอ่านใหม่เรามาอ่านใหม่ เรามาอ่านใหม่เมื่อกี้ตลาดอยู่ตรงนี้มันจะเป็นคำว่าแม่ไปซื้อตลาดแล้วก็ถ้าเอาผลไม้มาวางไว้ตรงนี้
แม่
แม่ไปแม่ไปซื้อที่ตลาดแล้วก็กล้วยมันถูกไหมคะไม่
ไป ไม่แม่ไปซื้อกล้วยที่ตลาด
อ่ะทีนี้น้องเพลง น้องเพลงก็เลย ซันเดย์นั่งดีๆไม่งั้นครูไม่ให้ทำกิจกรรมด้วยนะเข้าใจไหมครับ อ่ะต้องตั้งใจทำแล้วเราก็จะได้ความรู้ Are you ready?
แม่
Yeah. เหลือแบบบัตรเพลงบัตรเกมตั้งเยอะอ่ะอ่านแม่
แม่
ไป
ไปซื้อที่
อะไรเนี่ยกล้วยที่
ตลาด
อีกรอบหนึ่งแม่
ไปซื้อกล้วยที่ตลาด
ถูกไหมคะถูกอ่ะต่อไปกลุ่มไหนพร้อมแล้วยกมือโอ้อ้าวมา กลุ่มนี้มาใครยังไม่ได้ออกมาวางแผนให้เพื่อนก่อนโอมไปมาไปเอามาแผ่นหนึ่งเลือกมาแผ่นหนึ่ง เอาเลยใครก็ได้ให้เป็นเออพอใจเอาวางแถวล่างอ่ะ
โทอะไร
อ่ากลุ่มนี้แล้วอ่ะกลุ่มอื่นเตรียมตัวกลุ่มอื่นเตรียมตัวไปนั่งครับ กลุ่มไหนพร้อมแล้วยังยังไม่บอกให้ทำอะไรกลุ่มไหนพร้อมแล้วตบมือสามครั้ง กลุ่มนี้ครบก่อนมามาคนหนึ่งจะวางอะไรต่อไปออมให้คนอื่นบ้างให้คนอื่น อ่าเร็วเร็วเร็วกลุ่มนี้ออกมาจิมมี่ ต่อจากพี่ชายพี่ชายอะไรคะ
ที่ชายไปซื้อ
เออเอาติดเลยจิมมี่
ของ
ติดให้มันถูกนะจ๊ะ จากหัวแล้วจ้าหญิง โอ้เซไปเซมาโอเคเก่งถูกไหมคะถูกพี่อ่านสิลูกพี่ชายไปซื้อซื้ออะไรเนาะ
ของ
กลุ่มไหนพร้อมแล้วหัวเราะห้าครั้ง
ห้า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 
อ่ากลุ่มนี้ครบก่อนมาไข่มุกมาวาง ไข่มุกมา ถูกไหมอ่า อ่ะอ่านเรียกใกล้จะครบแล้วพี่ชาย
ชายไปซื้อแตงโม
แตงโม
ที่ตลาด
ทั้ง ที่ตลาดเดี๋ยวกลุ่มไหนพร้อมแล้ว
หนู
ยังไม่บอกว่าทำอะไรเลยกลุ่มไหนพร้อมแล้ว
หนู
ร้องไห้ฮือฮือ กลุ่มนี้ร้องคือมา เอาคำมาวางกลุ่มนี้จะหมดก่อนอ่าลุกขึ้นเลยค่ะ นี่อ่ะถูกไหมคะถู อ่านพร้อมกัน
พี่ชายไปซื้อแตงโมที่ตลาด
เก่งมากอ่ะต่อไป เดี๋ยวยังไม่บอกเลยกลุ่มไหนพร้อมแล้ว หัวเราะห้าครับ เป็นพลอยเร็วที่สุดอ่าเลือกมาแผ่นหนึ่งทำไมไม่แบ่งเพื่อนคะถือไว้คนเดียวทำไมคะ วางลงเลย ฉันเออไปนั่งอ่ะเรามาดูฉันแล้วก็ส้มเลยถูกไหมคะไม่ถูกถูกไหมคะ
ไม่
ต้องเป็นอะไรคะฉัน
ไปซื้อ
พลอยไม่สังเกตเหรอคะแถวนี้มีแต่คำว่าไปซื้อหมดเลยหนูว่าผลไม้ผลไม้มาวางไว้ตรงนี้ถูกไหมคะไม่ถูกมาให้โอกาสพลอยมาเปลี่ยนลูกมาลุกเร็ว เอาอะไรมาใส่ก่อนคะคำว่าไปซื้อเก่งมากอ่ะกลุ่มไหนพร้อมแล้วยกมือมาทีมา เอาอะไรมาก่อนนี่องุ่น อู้ถูกไหมคะ ถูกกลุ่มไหนพร้อมแล้ว มาไข่มุกเอาแผ่นกับเพื่อนมาเอาแผ่นกับเพื่อนมาให้ไข่มุกเออ ที่คำว่าอะไรคะที่ตลาดอาทิตย์ตรงไหนดี ติดบนอ่าอ่ะคำนี้เสร็จแล้วอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามข้อ
พ่อไปซื้อสับปะรดที่ตลาด
เก่งมากมันมองเห็นไหมขยับมาอีกสิลูก พร้อมนะคะ โอเค เข้าที่ระวัง ฟังกติกาก่อนอันดับแรกถ้าหนูมาวางแล้วหนูไปต่อที่ไหนคะ ไปต่อข้างหลัง ไปต่อข้างหลังคนข้างหน้าก็ค่อยมาจับอันใหม่แล้วก็มาวางไว้ที่ของหนูใช่ไหมเข้าที่ระวังเริ่มค่ะ